สวัสดีครับ อืม ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ อืม ผมจะลงคลิปให้ต่อเนื่องนะครับ แต่ผมจะไม่ค่อยพูดนะครับ อืม ช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ผมได้ไหมครับ ผมสัญญาว่าผมจะลงคลิปติดต่อกันเรื่อยๆ นะครับ ผมเป็นไข้ครับ ผมเลยพูดไม่ค่อย เสียงค่อยแหบครับ จะให้ผมทำคลิปอะไรมากที่สุดครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไร ผมทำได้ทุกคลิปครับ งั้นวันนี้มีแค่นี้เหรอครับ พอแล้วครับ